สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นลักษณะของจำรูปประโยคไปเลยนะคะ ถามว่าหัวข้อคืออะไรก็คือเป็นเรื่องของการจองผ่านทางโทรศัพท์นะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นลักษณะของการจองร้านอาหารนะคะ แบบง่ายๆนะคะ มี สี่ ประโยคดังนี้นะคะอ่ะมาดูหัวข้อนะคะ Réserver par téléphone Réserver par téléphone Réserver เป็น verb นะคะ อันนี้เป็น infinitif เนาะ แปลว่าจองนะคะ ก็คือจองทางโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวนี้คือเน้นจำนะคะ ก็คือเน้นการจำการอ่านเอาไปใช้ไปเลยนะคะ ลองไปใช้ดูเนาะแบบง่ายๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวรอบแรกที่จะอ่านจังหวะปกติก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะอ่านช้าๆ เพื่อให้ทุกคนฝึกอ่านตามนะคะอ่ะมาดูประโยคที่หนึ่งนะคะ Allô je voudrais avoir des informations อีกรอบแล้วกันเนาะ Allô je voudrais avoir des informations ก็คือสวัสดี ฉันต้องการรู้ข้อมูลหรือขอข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นประโยคสุภาพนะคะ je voudrais ในที่นี้นะคะ เป็นอ่ะแทรกไว้ก่อนนิดนึงเนาะ เป็น temps conditionnel présent นะคะ แสดงถึงความสุภาพมาจาก verbe vouloir นะคะ ต่อไปประโยคที่สองเอ่อ c'est possible de dîner c'est possible de dîner ก็คือเอ่อหมายถึงว่าก็คือแบบไปไปทานอาหารเย็นได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นไปได้ไหมที่จะทานอาหารเย็นเนี่ยค่ะแบบแบบว่าร้านว่างไหมนั่นนู่นนี่นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปประโยคที่สามนะคะ Il y a des places pour samedi soir เอาใหม่นะคะ Il y a des places pour samedi soir ก็คือมีที่ว่างสำหรับวันเสาร์ตอนเย็นไหม ทุกคนก็ไปเปลี่ยนตรงนี้เองเนาะ เผื่อใครจะไปวันอาทิตย์ไปวันจันทร์เนี่ยก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนช่วงเวลาก็ได้ จะเป็น soir หรือจะเป็น matin อะไรก็ว่าไปนะคะ จะจองช่วงเวลาไหนนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะ Je peux réserver pour le trente et un décembre à dix-huit heures trente au nom de กอแก้วนะคะอ่ะถามว่าแปลว่าอะไรประโยคนี้ Je peux réserver ก็คือฉันสามารถจองนะคะ ฉันสามารถจองสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม ใช่ไหมคะ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยชื่อนะคะ ก็คือแบบจองด้วยชื่อใครก็คืออันนี้คือ au nom de กอแก้วซี่ก็ใช้ชื่อซี่นะคะ คือจองด้วยชื่อของกอแก้วอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะจบ ลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะคะอ่ะทีนี้รอบนี้อ่านช้าๆตามซี่นะคะ Allô je voudrais avoir des informations. Allô je voudrais avoir des informations. C'est possible de dîner. C'est possible de dîner. Il y a des places pour samedi soir. Il y a des places pour samedi soir.
Je peux réserver pour le trente et un décembre à dix-huit heures trente au nom de กอแก้ว ตรงนี้ทุกคนก็ไปเปลี่ยนวันเองนะคะ เปลี่ยนวันเองเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนเวลาด้วยนะคะ และอย่าลืมที่สุดท้ายอย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะคะ อย่าไปใส่ชื่อซี่ไม่ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้ ได้แล้วเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าจะทวนเนี่ยก็ย้อนละกันนะคะ คลิปสั้นจังเลยอ่ะ มันสั้นไปไหม <laughs> สามนาทีสี่นาทีอ่ะ อีกรอบนึงนะคะ รอบนี้ไวอ่ะ ถ้ารอบนี้ไวก็อ่านตามได้เลยนะคะ เอาแต่หัวข้อเลยฝึกการอ่านนะคะ Réserver par téléphone Réserver par téléphone พยายามอ่านพยายามอ่านตามเลยนะคะ ผิดไม่เป็นไรอ่านไปก่อน Allô, je voudrais avoir des informations. Allô, je voudrais avoir des informations. C'est possible ขอโทษค่ะ C'est possible de dîner? C'est possible de dîner? Il y a des places pour samedi soir. Il y a des places pour samedi soir. Je peux réserver pour le trente et un décembre à dix-huit heures trente au nom de Korkaew. Je peux réserver pour le trente et un décembre à dix-huit heures trente au nom de กอแก้วนะคะ โอเค ประมาณนี้มาสั้นๆนะคะ แต่ว่าฝึกใช้ดูเนาะ เผื่อใครจะไปจองไปจองร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็ท่องประโยคเหล่านี้ไปนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวบางคน เพราะว่าส่วนมากคนเราชอบกลัวการการคุยทางโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เราก็ท่องจำไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ไปใช้พอจบได้นะได้ที่นั่งแน่นอน ได้ที่ว่างแน่นอนนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวไงไว้ซี่แทรกเรื่องไวยากรณ์บ้าง แล้วก็เป็นประโยคอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ